นั่งลงยืดขาไป
ไปกันเลยครับไปกันเลย
ไป
ไปไหนอ่ะ
ครับกำลังเดินทางออกจากตลาดน้ำสามพั
พี่ก็ไปโรงเรียนค่ะ
ไม่เคย
นนาม ตอนนี้
ไม่ใช่ไหนหรอ
พาเด็ก
อือฮึ
ยิงเชือสัตว์
ๆพาเด็กๆเที่ยววันหยุดวันหยุด
สวนสัตว์ค่ะ
โอ้ย
อย่าเคาะค่ะคนเก่ง
ดูดู
ไปกันเลยครับเดี๋ยวไปเจอกันที่
ดู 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 ดู
สวนสัตว์ห้วยสายใต้ชะอำนะพี่น้องไปกันเลยครับ ตอนนี้ถึง สี่แยกหนองขอน ใกล้จะถึงตรงหน้าวัดแล้วพี่น้อง
นะคะ
พี่น้องครับ
เดี๋ยวค่ะ
เราไปเรื่อยๆนะพี่น้อง พาเด็กๆขี่รถชมวิวไปเรื่อยเปื่อยร้องเพลงสนุกสนาน
ค่ะ ค่ะ กัด งาน
ไม่เอา
ตอนนี้ถึงสี่แยกหนองขอนแล้วครับ
เจ๊เจ๊ค่ะ นี่ไปกว่า ไป
ถึงแล้วถึงแล้ว สวนสัตว์ห้วย สายใต้ จอดรถไปที่เรียบร้อยจะพาเด็กๆเข้าไปแล้ว นั่นนั้นมีมีลิงด้วยน้อง น้องมีลิงด้วยนี่
ก็พาเด็กไปกินไอติมมีตังค์บ้าง
มีมี
สแกนได้ไหมวะ
ได้เหรอ นี่มีมีลิงด้วยอู้มีอะไรนี่ นี่ลิงนี่ลิง ตายช่วยไหม
ไม่มีตังค์เหมือนกันนะไม่ไม่มีตังค์
อุ้ย
นอนนอนเห็นไหมเห็นไหมนั่น
ลิงนั่นด้วยลิงด้วย อุ้ย มายายซื้อให้พี่ติมมาจะได้ไม่เกิดมา
เห็นไหม นู่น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 
มาใกล้ๆยาย
กวางกวาง
ยายตา ตาขอกุญแจรถหน่อยดิเอาที่ชื่อ ยืนก่อนคุณยืนก่อนนะคะ ยืนกินให้หมดก่อนนะคะหยดใส่เสื้อนะคะ อ่าหยดละหยดละ วางไม่ดีวางไม่ดี ระวังหก อืมดูมือดูมือ มาใกล้ๆยายดิ มัมดีๆค่ะ
มันดูลีหรือไปกินไอติมเนี่ย
มัมดีๆค่ะ อื
นี่ของหนู
ม มัมดีๆเหยียบใส่กระโปรงลูก มัมดีๆค่ะ
ไม่ลวกแล้ว
งาอีกข้างกลับอีกข้างนึง เออนั่น อย่าให้หยดนะลูกนะระวังกระโปรง
ไม่หรอก มาเลยมาเลย มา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  คอยอยู่นี่คอยอยู่กับน้องปิมนี่น้องปิ๊งนี่น้องปิ๊งน้องปิ๊งนี่คอยอยู่นี่เร็ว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 
อ่า เดี๋ยวมือเดี๋ยวมือ มา แค่เออ เออเลยนะ
ถึงแล้วถึงแล้วนี่ สวนสัตว์ ห้วยสายใต้ อืม น้องเนาะ
นี่ไหมกินนมแม่ด้วย ตัวอะไรอ่ะ นี่คืออะไรกวางป่า
เห็นไหม กวางป่า กวางป่า
นี่คือกวางกวางป่า
มีแต่กวางทั้งนั้นนะ
ป่า
นี่
อ่าปะ
แวะสักนิดปันชีวิตให้สัตว์ป่าเนี่ยเขาบอกเห็นไหม
ป่า
ปัง อ่าง บาง
รถนะรถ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 หลบรถก่อนเร็ว
บัง บัง บัง
เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะ เขาทำพัฒนาเปลี่ยนไปเยอะแล้วนี่เห็นไหม สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยสายใต้เห็นไหม
ทีนี้เขาทำดีกว่าเดิมมาเธอ
นี่ลิงตัวหนึ่งอยู่นี่
ลาด
นี่ลิงลิง
ลาดยางตรงเนี้ย
นี่ลิง
เฮ้ยมีตัวลูกตัวน้อยด้วยนะน่ะ
ตัวน้อยได้เอ้ยตัวน้อยๆเห็นไหม ตัวน้อยๆ
พี่เห็นตัวน้อยๆใต้ลูกมันนะ เพิ่งเกิดใหม่นั่นน่ะ
ตัวน้อยๆเห็นไหม
อืม อย่าจับนะลูกเดี๋ยวกัดมือ ดูไกลๆได้ เฮ้ยน้องปลาน่ารักไหม
ดูตัวน้อยน่ะตัวน้อยๆน่ะเห็นไหมนั่นนั่นนั่น ตัวน้อยเห็นไหมเห็นไหม น้องอย่าไปใกล้นะ
ไปคันกัน
อืม
ไม่จับนะคะ
นี่มีตัวน้อยๆนี่เห็นไหม
ไม่จับนะคะไม่จับนะคะปิ๊งปิ๊งปิ๊งเอามือออก
น้อง เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบกัดคนแล้ว เกือบกัดคนแล้ว
จังเหรอ
อืม นั่นตัวน้อยๆเห็นไหม นิดเดียว
สวยไหมน้องว่าสวยไหม เขาสวยนะ
ตัวน้อยน้อยเห็นไหมตัวนิดเดียว
เห็นไหมตอนนี้ตอนนี้มีเขาแต่อยากแกะ
อืม ไปดูไก่ไปดูไก่นี่ไก่ไก่ไก่นี่ ไก่ตรงนี้เต็มเลย นี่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  นกนกนกไม่ใช่ไก่ นกนกนก พี่หนูอะไร ตัวอะไรนู่น
วิ่งไหน
นู่นตัวอะไรนู่น
วิ่งไหน
นี่ไงนก
วิ่งไหน
ตัวอะไรวะ
วิ่ง ไป
นกหรือไก่ไก่นี่ นี่ไก่
ปิงมานี่ลูก เขาจับเอานะ
เนี่ยดูนกนี่นกอะไรเนี่ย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  ทั้งนกทั้งไก่นี่เห็นไหมนี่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  นู่น
กินกินนี่
นู่นนั่นนกยุงด้วยน้อง นู่นนกยุงไปดูนกยุงมานี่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  มาดูนกยุงมานี่
ให้ยายแกะให้
นี่ มามามา ไม่ต้องวิ่งสิ นั่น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 นกยุงนั่นเห็นไหม นั่นนกยุงนกยุงเนี่ย นกยุงเห็นไหม อืม
ทำไมหางยาวแบบนั้นนะ
นกยุง
อ่ะหนูอุ้ยหางสวยจัง
สวยแต่นี้ไม่ไม่ปีนไว้
อย่าจับของมันนะคะถอยออกมาห่างๆอ่ะปิงอ่ะปิง อืม อืมมามัม อืมทางนั้นมันนกยุงด้วยเธอ
อืม
นั่นแหละน้องนกยุงอยู่ในกรงนะลูก เห็นไหมคะ
นกยุง
จ้ะ
นกยุงนกแสก อันนี้กวางวะนี่
นกปากยาวๆแหลมๆนี่มันจะจิกนิ้วขาด
นี่นกอะไรนี่ ห้ามเอานิ้วเข้าไปในกรง นกอะไรเนี่ย นั่นนะ นู่นนู่นนกอะไรนี่
เป็ดนะพี่อย่าอย่าเอานิ้วเข้าไปนะนกมันจิกนิ้วขาด
หนูว่านกอะไร
มาดูทางนี้พี่
นกอะไรเนี่ย
พี่มาดูทางนี้พี่จะเห็น
นกกระ ตุ่มกระจุ่มนี่เห็นไหม
โอ้ทำไมนกปากใหญ่ขนาดนั้นลูก อ๋ออ๋อ กินปลาแล้วนะ อืม ว้ายตัวใหญ่จังเลย
กินปลาด้วยกินอะไรกินปลา
มีเต่าด้วยลูกนู่นนะเต่าอยู่นู่นน่ะ
อุ้ยนกเป็ดน้ำก็มีนู่น
น้องเห็นเต่าไหมตะโคนต้นไม้นั่นนู่น นู่น
นี่นี่ลูก
ลูกเห็นเต่าไหมคะ
นกเป็ดน้ำนกเป็ดน้ำ
นู่นเต่าอยู่นู่นไกลๆนู่นน่ะ
นี่เนาะเห็นนกเป็ดน้ำไหมเนี่ย นี่นกเป็ดน้ำ
มายายอุ้มดู ยายอุ้มดูเต่า ชึบ ชึบนั่นน่ะอยู่ในน้ำ
อุ้ย
นั่นน่ะอยู่ในน้ำ
นกอะไร บนต้นไม้อีก
นู่นน้ำตรงนู้นลูก นั่นน่ะ ทำคลองล็อกๆอยู่นั่นน่ะ
นกอะไรนี่บนต้นไม้นี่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  นี่
เห็นไหมคะนั่นน่ะ
งานกลางปีกแล้วอู
นั่นน่ะลิงอ่ะเห็นแล้วนู่นน่ะตา
้ ไหนไหนไหนไปดูลิงไปดูลิง
มานี่ดีกว่า
เห็นนานแล้วลิงยายนี่เห็นนานแล้วนี่ลิงนี่ไง นี่ลิง
นี่นี่
นี่ลิงนี่ อุ้ยนั่นชะนีชะนีไม่ใช่ลิงหนูชะนี
เฮ้ย เฮ้ย
นู่นโหนี่เห็นไหม
อ่า นั่น
มันเพื่อน
อ่า
เพื่อน
อืม
เพื่อนน้องปิ้งนี่เพื่อนน้องปิ้งเห็นไหม
ดูดู นู่น
นี่เพื่อนน้องปิ้งอู้ยนู่นนู่น
นั่น
นู่นเพื่อนน้องปิ้ง เพื่อนน้องปิ้งเต็มเลย
นู่นโขนอยู่นู่น เห็นไหมคะ
มา
อุ้ยเพื่อนน้องปิ้ง
วิ่ง
เพื่อนน้องปิ้ง
วิ่งวิ่ง
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อืม
อุ้ย อุ้ย เอาไม่ถึงเลยเอาถึงไหม ถึงไหมอ่ะ
จะกินอ่ะ
ชะนีชะนีเขาเรียกชะนีนี่
อ่า
ชะนีหน้าขาวนี่
อ่าขอกินง่ำง่ำลูกมัมมัมด้วยนั่นน่ะ
อืม
น้ำ
อ่าย่ำย่ำ
นี่เขียนข้าวอยู่
เขาเรียกชะนี
ชะนีมือขาว
หมดแล้ว
หรือชะนีธรรมดา เห็นไหม ไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นนะดิ นั่นน่ะ โอ้ค่ะ ไปทางโน้นไป ไปทางตาไปทางตาค่ะ นี่ดูลิงโอ้ทำไมลิงอ้วนจังพี่ปิ๊มมาดูลิงอ้วนจังเลยนี่ เห็นไหมคะ อุ้ย ลิงอ้วนจังเลยอ่ะ
อุ้ยนั่นออกมาเอาด้วย
ของหนูของหนู หนูโยนไม่ถึงหรอกลูก โยนไม่ถึงค่ะ
ไม่ยอมเถียง
โยนไกลๆลูก
มา
ถึงไหม
โอ้ย
เอาไม่ถึง
ไม่ถึง
โยนไม่ถึง
โอ้ย
น้องโยนไม่ถึงเลยลูกมายายโยนให้มา อาหารพี่โยนให้น้อง เห็นไหมคะ
จริงมันเอาด้วยอ่ะ
เขาหยิบถึงนะ ไหนเอาให้อีกตัวดิ ให้ตัวข้างใน ตัวข้างในไม่ทันได้กิน นู้นนะตัวนู้นนะลูก
แจไหนจ๊ะ ไม่สูงอ่ะ
อันนี้
พี่ปิมเนี่ยที่ตาเนี่ยโยนมาโยนไกลๆนะ
พิมพ์
อึ๊บ
น่านถึงพอดีปั๊บอ่าเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไปให้ตัวอื่นบ้างนู่นนู่นตัวอื่นนู่นไปดูชะนีนู่นนู่น
ไปดูชะนีทางนู้นไป มา ดูชะนีทางนู้นกัน ไปได้ไหม
นู่น
ดูตัวนั้น <laughs> ดูตัวเล็กนู้นนะข้างบนนะ ดูดูเขาไต่เธอ มา ไต่กรง
เอาเอาหนูให้พี่พี่เอาหายให้
อ่ะ ถ้าดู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 ลิงน้อยดูลิงน้อยก็ไต่กรงที่ พี่ปิมพี่ปิมอย่าไปนะ
พี่ทำให้จ้ะพี่ดูพี่
นั่นน่ะดูดูตัวน้อยไต่ข้างบนนั่นน่ะ นั่น นั่นนั่น นั่น
พี่ให้ฝัน
เห็นไหม
ดูไอ้ตัวเล็กๆมันไต่
น่ะนั่นน่ะ
มันลง
ให้ยังไงได้อะลูก ให้ยังไงได้อะค่ะ ชึบอืม
แล้วมาข้ามเลยไปตรงนั้นวะ
มายืนนะยืนนะยืนนะ
<coughs>
ยืนอย่างนี้นะคะ เอาถึงหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนลองโยนดูสิ อ่ะ อ้าวไม่ถึงอ่ะ
มันก็กระทบกระเด็นออกมาหมดแล้ว
เขาไม่เอาอะลูกไป
ต้องโยนลงข้างล่างตรงนั้นนะ
ไม่มันแฉะ
เนี่ยนะ
มันแฉะตัวใหญ่มันไอ้นี่อยู่
นี่นะ
ตัวใหญ่มันฟูอยู่
เดี๋ยวเขาทำงานเดี๋ยวลวดก็ปักเอา เหล็กด้วย
ข้ามไปทางตาลูก
เอา
เฮ้ยเก่งจังเลยอะ
มาละมาละ
ไม่ได้อะ นั่นนั่น เฮ้ยโทษโทษโทษ อ่า
แน่นอน
อ่ะ
โยนแรงเกิน
ไหนอะลูก อ่ะ ถึงไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าด้วยนะ
ทีละอันนะคะ ทีละอันนะคะ
เนี่ยมาเอามาเนี่ยเอา มามาตรงล่มๆนี่มา
มาทางนี้มาตรงตานี่
เนี่ยเนี่ยนี่ตัวดำๆนี่วิ่งมาแล้วนี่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  มาให้ตัวนี้เร็วเร็วเร็ว
โยนให้แล้วนะข้างล่างนะ นั่นนะ เขาไม่เห็น นั่นน่ะ เออนั่นน่ะ
ย้อนแสงฝั่งนู้น
โยนไกลๆค่ะ อ่ะถึงไหม <laughs>
ขยับไปตรงนู้นดิ
น้องมาตรงนี้ลูก น้องมาตรงนี้ลูกมาตรงนี้ค่ะ ให้ตัวนี้ โยนไกลๆนะลูกนะโยนไกลๆนะคะ โยนไกลๆนะคะ
น้องเขาด้วย
อ้าวหมดแล้วนี่หว่า นี่อยู่ตรงนี้เองโยนไปไม่ถึงมายายโยนให้ เออพี่เก่งอ่ะ
ไปดิไปดิ
หมดแล้วค่ะคนเก่ง นั่นน่ะนั่นน่ะ
นู่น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 
เห็นเปล่า ลิงไม่เห็นลูก
เด็ก เด็ก
อืม
ดูนู่น
นู่นดูตัวนู้นโหนใช่ไหม
ชะนี
เนาะ
เดี๋ยว
นู่นดูดูตัวนั้นโหนนั่นเก่งมากเลยนะ นั่นน่ะ
นู่น ดูตัวดำๆเขาเล่นอะไรนี่ เนี่ย
ตัวดำเขาเล่นชิงช้าเลยพี่ พี่ปิ๊มเนี่ยดูตัวดำเล่นชิงช้านะลูกนั่นน่ะ นั่งล้อรถนะเห็นไหมคะ นี่เก่งจังเลยอ่ะ เดี๋ยวลิงอุ้มไปหรอก เดี๋ยวแม่ไม่ได้อุ้มนะแม่ไม่เห็นนะ ลิงอุ้มเข้ากรงไปเลยนะ
ดูตัวนี้เล่น
เอาไหมให้ลิงอุ้มไปไหม
ดูตัวนี้เล่นกายกรรม แม่นู่นอืด
ดูชนีกันนะ
อี อี เออเออเขาท่าเว้ย โอ้ เก่งเว้ย สุดยอดเลย แม่สุดยอดสุดยอด นู่นกายกรรม
โอ้ยเก่งเก่งพี่ปิมตบมือให้ เก่งมาก เก่งมากค่ะ
เอ้ยกายกรรมกายกรรม
เก่งมากค่ะพี่ปิมตบมือ
พี่ปิม เขาเล่นกายกรรมเห็นไหม
เก่ง เก่งมากเลยค่ะ
ดูตัวนี้นอนนอนบนนั้นเฉยเลย นอนบน
ค่ะเก่งมากค่ะ
ล้อรถ
เก่งเก่งเก่ง จ้า อืม ไปกลับยัง
เอาพี่น้อง
กลับแล้วปะ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง
บ๊ายบายกลับแล้วค่ะบ๊ายบายหนูจับมือยาย
ค่อยติดตามคลิปต่อๆไป
บ๊ายบายบ๊ายบายลิง
สำหรับมื้อนี้อาจจะมีสองคลิปยาวๆปล่อยยาวๆเด้อพี่น้องไปตลาดน้ำแล้วก็มาสวน
หนึ่งสองสาม อืม
สัตว์
นี่ค่ะ
ห้วย สายห้วยชายเหนือห้วยห้วยสายใต้อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะพี่น้อง พาเด็กๆมาเที่ยว
พี่ปิมจับมือยายค่ะ
มาชมลิงชมนกชม
จับมือกันค่ะ
ไก่
จับมือจับมือ
ชมกวางชม
เดี๋ยว
หลายๆอย่างอ่ะ ครับวันนี้สิกลับแล้วพี่น้องขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ความ ทุกข์จะได้ความไข่ยามาเวียนลำลำรวยๆเฮงๆตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้อง
หนูลงน้ำไง
ทองแก่นจิตชมจากลาก่อนน้อง บ๊ายบายสวัสดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เฉยๆอย่าอย่าเช็ด